แต่เพราะความเหนื่อย เรื่องงาน ธุระที่บ้าน เลี้ยงลูกอะไรก็ตาม มันก็ทำให้พวกเราอะไขว้เขวจากการเอาใจใส่คนรักของเรา และเราก็เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับโซเชียลมากกว่า คุณไม่สังเกตหรอแต่ไปตามร้านอาหารน่ะคู่รักหลายคนก็นั่งปัดมือถือ ซึ่งมันโอเคผมเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมถามนิดนึง ถ้าคุณมาเดทกันเดทแรกอ่ะ คุณคิดว่าคนสองคนนั้นเขาจะปัดมือถือไหมครับ พวกเขาอ่ะกำลังทำตัว แตกต่างจากสมัยก่อนครับ และยิ่งเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ5 เดือนอ่ะผมสมมติ5 เดือน ไปนั่งกินข้าวกัน ไม่มีมองตากันแล้ว นั่งปัดแต่มือถือ คุณคิดว่าไม่น่าเบื่อ อ่ะ1 ปีผ่านไป คุณคิดว่ามันจะฝังรากไหม โรแมนติกเริ่มหายหมดแล้ว ไปเดทไม่ต้องเดทแล้วเราก็อยู่ที่บ้านด้วยกัน กินข้าวง่ายๆกัน ไม่ต้องแบบใต้แสงจันทร์แสงเทียนอะไรละ สบายๆเพลงเพราะไม่ต้องมีหรอก นั่งดูข่าวไปพี่หนุ่มคุณว่า ชีวิตมันจะเป็นไงอ่ะ มันจะน่าเบื่อไหมมันจะมีแต่เรื่องเครียดไหมมันจะเศร้าไหม มันคือการฝึกจิตใจตัวเองนั้นเลยนะที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยเลยกลายเป็นลดระดับจากคนรักแสนโรแมนติกกลายเป็นเพื่อนกันไง เพื่อนกันคือไม่ต้องมีความโรแมนติก เพื่อนกันคือไม่ได้ทำเหมือนคนรักไม่ได้จูงมือไม่ได้หอมแก้มไม่ได้กอดกัน ไม่ใช่ friend with benefit ไม่นับนะคนละเรื่อง นั่นน่ะตัวเราเองกำลังฝึกอยู่ฝึกให้มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นแล้วถ้าวันนี้ คุณเองเริ่มรู้สึกแล้วว่าแฟนหรือคนรักคุณห่างจากคุณแบบที่ผมพูดอ่ะอันนี้ไม่โอเคคุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างน้อยคุณก็ต้องทำเหมือนเดิมให้ได้นี่คือส่วนสำคัญในเนื้อหาของ หนังสือรักไม่รู้เบื่อ มันจะไม่เบื่อกันได้ไงแต่ละคน 90% ทุกคนทำเหมือนกันหมด ทุกคนอยู่ภายใต้กฎกฎหนึ่งที่เหมือนกัน คือ law of familiarity คือกฎแห่งความคุ้นเคยครับ กฎแห่งความคุ้นเคยทำร้ายคนตลอดเวลา กฎแห่งความคุ้นเคยคือการที่คุณคุ้นชินกับคนรักของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหนุ่มสาวหรือพ่อแม่คุณพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเราให้ความสำคัญกับท่านก็จริงแต่เราก็เถียงท่าน ในใจเราบางครั้งเราก็ต่อต้านท่านบางครั้งเราก็ไม่โอเคไม่ทำตามสิ่งที่ท่านสั่งท่านสอน ถูกไหม แต่ถามว่าเราไม่รักไหมก็ไม่ใช่เรารักแต่ ก็พ่อแม่เราก็อยู่กันด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว เหมือนเป็นของตายอะ law of familiarity คือสิ่งนั้นกันความคุ้นชินอย่างนี้พ่อแม่ไลน์มาก็แทนที่ไลน์กลับในทันทีก็ไม่ได้ไลน์กลับก็เปิดอ่านก็ไม่สนใจด้วยอ่ะคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมใครเข้าใจหัวใจตอนนี้ แล้วคุณรู้ป่ะพ่อแม่รู้สึกยังไง เขาก็ upset อ่ะเขาก็เสียความรู้สึกเป็นเหมือนกันอ่ะแต่คุณ treat เขาเหมือนของตายอ่ะ ถูกป่ะ ดูแลท่านหน่อย